สวัสดีครับ พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่รักและเคารพพี่น้องชาว 76 จังหวัดของประเทศไทยครับถ้ามาเที่ยวอุบลราชธานีครับหาของฝากกันได้ที่สามชัยกรุ๊ปซึ่งผลิตหมูยอโบราณกุนเชียงโบราณไส้กรอกอีสานหมูหยองโบราณแล้วก็ที่สำคัญคือแหนมซี่โครงนะครับมาเที่ยวอุบลราชธานีอย่าลืมของฝากครับสามชัยกรุ๊ป50 ปีแห่งความอร่อย พี่น้องครับนี่หมูหยองโบราณของสามชัยกรุ๊ป ใช้เนื้อสันอย่างดีครับพี่น้องใช้เนื้อสันอย่างดีใช้กรรมวิธีแบบโบราณไม่ใส่เศษไก่ลงไปครับพี่น้องอยากกินหมูหยองอร่อยอร่อยมาอุบลครับอย่าลืมแวะ สามชัยกรุ๊ป50 ปีแห่งความอร่อยครับพี่น้องเพราะว่าสามชัยกรุ๊ป รับประกันคุณภาพว่าหมูหยองเส้นใหญ่นะครับไม่ผิดหวังทีเดียวครับ หมูยอโบราณของสามชัยกรุ๊ปไม่ใส่บอแรกแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับไม่ห่อด้วยพลาสติกเราเป็นโรงงานแรกโรงงานสามชัยที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของไม่ใส่บอแรกแล้วไม่ห่อด้วยพลาสติก ผมขอฝากพี่น้องที่มาเที่ยวจังหวัดอุบลของฝากติดไม้ติดมือสามชัยกรุ๊ปครับหมูยอโบราณอร่อยอย่างนี้เลย วันนี้ครับพี่น้องผมพาท่านมาดูเกี่ยวกับเรื่องของกุนเชียงโบราณอร่อยอร่อย กุนเชียงโบราณของสามชัยกรุ๊ปใช้เนื้อสันอย่างดีครับไม่ใช้เศษไก่ผสมใช้เนื้อสันอย่างดีเราพามาชิมอร่อยอร่อยกัน มาอุบลมาเที่ยวอุบลอย่าลืมครับ กุนเชียงโบราณของสามชัยกรุ๊ปรับประกันคุณภาพอร่อย ยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานทั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลทุกหน่วยงานครับที่จะมาศึกษาดูงานการทำหมูยอโบราณกุนเชียงโบราณไส้กรอกอีสานและแหนมซี่โครงโรงงานสามชัยกรุ๊ปครับเปิดฟรีครับพี่น้องเราบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสามชัยกรุ๊ปยินดีต้อนรับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ